กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมรายการ Kuroki อีกครั้ง ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้ำตกครับผม ในรายการเรื่องผีในโรงเรียนนี่แหละ หลายๆคนอาจจะเคยไปเที่ยวน้ำตกกันแล้ว หรือบางคนอาจยังไม่เคยใช่ไหมล่ะ ซึ่งผมก็เคยไปมาแล้วเหมือนกัน ซึ่งน้ำตกที่ผมจะกล่าวถึงนี้ เป็นน้ำตกกินคนนั่นแหละฮะ โอ้ แค่ได้ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ และอยากรู้ว่าน้ำตกกินคนมันคืออะไรแล้วด้วยใช่ไหม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กมัธยมที่ นัดกันจะไปเล่นน้ำตกกัน โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าที่นั่นเป็นน้ำตกกินคน ที่มีคนเสียชีวิตในที่นั้นนั่นเอง ที่ผู้ใหญ่กล่าวเตือนมานี่แหละนะ แล้วก็ชะตากรรมของเด็กพวกนี้เป็นยังไงพร้อมกับสิ่งที่มองไม่เห็นจะตามกลับมาด้วยหรือไม่นั่นแหละนะ แล้วก็ โอเค ไม่เป็นการรอช้าเสียเวลา เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อนนท์ ผมมาจากหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในทางภาคเหนือของไทย มีโรงเรียนมัธยมที่ตั้งอยู่ติดกับป่าเขาลำเนาไพร ที่ด้านหลังโรงเรียนมีทางเดินเล็กๆลัดเลาะขึ้นมา ไปยังน้ำตกผาน้ำใสบนเขา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำชุมชน ที่นักเรียนและชาวบ้านมักจะไปเที่ยวเล่นกันในวันหยุดนี่แหละ แต่มีคำเตือนจากคนเฒ่าคนแก่เสมอว่า อย่าไปเล่นตอนเย็นนะ อย่าไปลงน้ำคนเดียวเด็ดขาด และห้ามส่งเสียงดังบริเวณน้ำตกเป็นอันขาด และมันมีเรื่องเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแป้ง เธอเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยมีเพื่อน วันหนึ่งหลังสอบปลายภาคเสร็จ เพื่อนๆช่วยกันไปเที่ยวน้ำตก แต่แป้งกลับถูกลืมไว้ที่โรงเรียน เธอจึงตัดสินใจเดินตามไปคนเดียว ระหว่างทางเดินขึ้นเขา ฟ้าก็เริ่มครึ้มลง แป้งเดินฝ่าหมอกและความเงียบงันจนถึงน้ำตก ในขณะที่เธอกำลังจะลงเล่นน้ำ ก็ได้เสียงเรียกเบาๆลอยมากับสายลมว่า มาเล่นน้ำกับเราสิ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเพื่อนคนไหน แต่เหมือนมีเด็กอีกคนอยู่ในน้ำ แป้งมองไปเห็นเงาสะท้อนเด็กผู้หญิงอีกคนยิ้มให้จากผิวน้ำ แม้จะรู้สึกขนลุกแต่ก็เหมือนถูกสะกด แป้งก้าว ลงน้ำไปทีละก้าว แล้วก็ไม่เคยมีใครได้พบกับเธออีกเลย และเรื่องราวหลังจากนั้นเป็นยังไงนะหรอ หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกๆปีผมได้ยินว่ามักจะมีนักเรียนหายตัวไปหนึ่งคนในช่วงเวลาใกล้สอบปลายภาค และมันจะเป็นคนที่ชอบไปน้ำตกหรือลงเล่นน้ำตอนเย็น ซึ่งผมก็ชอบไปเล่นน้ำตกเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ค่อยไปเล่นตอนเย็นๆเท่าไหร่นะ ก็มันหนาวไงทำไงได้ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา มีคนเคยบอกว่าเห็นแป้งปรากฏตัวอยู่ใต้ผิวน้ำ ยิ้มหวานเหมือนเดิมแล้วลากใครบางคนลงไปช้าๆ โดยไม่มีเสียงกรีดร้อง ซึ่งครูใหญ่ของโรงเรียนถึงกับสั่งปิดทางขึ้นน้ำตกหลังเวลา4 โมง และมีการประกาศเตือนนักเรียนทุกปี บางคนก็บอกว่า ผีน้ำตกก็คือ วิญญาณของเด็กที่ถูกลืม และเธอที่จะไม่ต้องการอยู่คนเดียวอีกต่อไป และต้องการใครสักคนมาอยู่ด้วยนั่นเอง ก็จบไปแล้ว